ทุกคนโลตัสพัทลุงนะฮะโลตัสที่สวยงามที่สุดนะฮะเรามาเจอร้านคอลลาเจนที่เป็นแบบ bubble milk tea tea นะทุกคนเป็นชานมไข่มุกผสมคอลลาเจนทุกคน นะฮะนี่ เลิศมากเลยอ่ะทุกคนดูสิเป็นแบบคอลลาเจนนะเป็นแบบว่าชาเป็นไข่มุกแบบเป็นคอลลาเจนนะฮะทุกคนนี่ นะฮะอยู่ที่พัทลุงนะฮะ เราจะมาดูกันนะฮะในพัทลุงมีอะไรบ้างที่แบบว่าในโลตัสเราพาเที่ยวโลตัสนะทุกคนว้ายตายแล้วดูสิ นี่จะเป็นคอลลาทีทุกคน <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะมันเป็นชามัทฉะอ่ะทุกคนนะฮะนี่จะเป็นเมนู เลิศมากเลยทุกคนจ๋า นะฮะนี่คือในโลตัสนะในโลตัสซึ่งที่อื่นอาจจะไม่มีแบบนี้นะเราพาเที่ยวโลตัสพัทลุงจ้ะทุกคนจ๋า นะฮะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นคอลลาทีเป็นคอลลาเจน bubble milk tea นะฮะทุกคน นี่จะสวยงามมากเลยอ่ะแค่แบบรูปลักษณ์ภายนอกก็แบบสวยงามแล้วเนี่ยอร่อยแน่เลยทุกคนอยากเป็นคอลลาเจนเนี่ยเมนู เดี๋ยวจะดูเมนูจ้ะทุกคน เมนูหลากหลายทุกคนจ้ะ นี่จ้ะทุกคน คอลลาเจนนะฮะ ที่นี่มีโรงหนังด้วยเนาะใช่ไหมมีโรงหนังด้วยเป็นเมเจอร์จากทุกคนนี่เป็นเอ่อบิ๊กซีอ๋อไม่ใช่บิ๊กซีสิโลตัสนะฮะโลตัส พัทลุงบิ๊กซีมีไหมที่นี่ ไม่มีเนาะมีแต่โลตัสนะทุกคน ก็ไม่ไกลจากเมสโรงแรมเมสรู้จักโรงแรมเมสไหมอยู่ธนาคารกรุงเทพอะจ้ะในเมืองก็เนี่ยพี่เดินมานะเนี่ยเดินหาโลตัสมานะเนี่ยหนูว่าไกลใช่หนูช็อกเลยใช่ไหมว่าพี่เดินมาได้ยังไงใช่ป่ะไม่พี่เดินมาเรื่อยๆถ่ายคลิปมาจะได้พาชมเมืองพัทลุงไงแล้วก็ลงช่องเราไงฝากให้ทุกคนได้เห็นถึงแบบว่าเดินมาไม่ไกลหรอกถ้าจะเดินชมวงชมวิวผ่านร้านค้าต่างๆเงี้ยเราก็ได้เห็นใช่ไหมแล้วที่สุดเราก็ได้มาเจอคอลลาทีคอลลาเจน bubble milk tea ทุกคน นะฮะเดี๋ยวเราก็เดินกลับนะเดินกลับจะไปทานขนมจงขนมจีนแล้วก็ข้างถนนเราก็ถ่ายบรรยากาศให้คนดูนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกจะมีรู้สึกจะมีข้างนอกมันเป็นตลาดนัดด้วยเหรอลูก ขายของ ทุกวันป่ะหรือว่าเฉพาะเทศ ช่วงวันอันนี้มันวันวาเลนไทน์เนาะช่วงนี้เนาะอันนี้เหมาะสำหรับวาเลนไทน์มากเลยนะเนี่ยแล้วก็ทุกเทศกาลนะจ๊ะเพราะเป็นกินแล้วแบบเนาะเป็นแนวแบบสุขภาพด้วยนะคอลลาเจนนะฮะทุกคน นะฮะทุกคน เลิศมากเลยอ่ะนะฮะสีชมพู นะฮะ มีกี่สาขาลูกที่นี่สาขาแรกปะ เป็นแฟรนไชส์เนาะเป็นแฟรนไชส์จ้ะทุกคนนี่จ้ะเป็นแฟรนไชส์ใครสนใจนะจ๊ะ โอเคเป็นไข่มุกผสมคอลลาเจนนะฮะแล้วก็มีใช้ครีมแบบครีมเทียมมะพร้าวนะอ่ะอันนี้สุขภาพนะปราศจากไขมันทรานด้วยอันนี้สุขภาพแน่ๆเลยนะฮะดีทำกลิ่นหอมชาเกรดพรีเมียมนะฮะทุกคน นี่จ้ะทุกคนโอ้ยนี่บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ทุกคนบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนวันก่อนไปเกษตรแฟร์ก็เจอบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะฮะอันนี้เป็นขนม เหมือนขนมรวงผึ้งเหมือนบ้านเราเลยอ่ะเหมือนขนมพิมพ์บ้านเราทุกคน เหมือนขนมพิมพ์บ้านเรานะอร่อยมากเลยนะฮะทุกคน นี่จ้ะนี่คือโลตัสนะฮะโลตัสพัทลุงซึ่งสวยที่สุดของประเทศที่เราบอกว่าสวยที่สุดของประเทศเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนมันมีภูเขาไง ถ้าเกิดเราเดินมาเนี่ยภูเขาจะสวยมากแต่พอเราเดินมาแบบนี้เนี่ยภูเขาเราก็ไม่เห็นไงเราต้องเดินออกไปหน่อยหนึ่งนะฮะทุกคนระดับสายตา นี่คือโลตัสที่สวยที่สุดของประเทศทุกคน จ้ะนี่รับเทศกาลวาเลนไทน์ตรุษจีนอยู่เลยนะฮะทุกคนจ้ะ นะฮะ เดี๋ยวก็วาเลนไทน์จะถึงแล้วทุกคนนะฮะ นี่จ้ะ นี่จ้าเราระหว่างรอชานะฮะเราก็มาร้านหนังสือจากทุกคนเซ้งโฮ่นะฮะ เป็นศูนย์หนังสือในพัทลุงโลตัสนะฮะ นี่จ้าโลตัสพัทลุงนะฮะอันนี้ปลาหวานก็มานะ ปลาหวาน นะฮะ ของหมักของดองกินแล้วสะใจนะทุกคน แล้วเราก็มาหยุดที่นี่แล้วฮะ คอลลาเจน bubble milk tea นะฮะ จะอยู่ชั้นล่างนะฮะของโลตัสนะฮะนี่โรงหนัง นี่มีโปรแกรมหนังด้วยเหมือนกับที่กรุงเทพเลย นะฮะ ร้านจะอยู่ชั้นล่างนะฮะ เดี๋ยวเราปล่อยคลิปนี้ก่อนนะทุกคน คอลลาเจน bubble milk tea นะฮะเราเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนาะเมนู สุขภาพนะทุกคน ฝากด้วยครับ